อุ้ย
วันนี้พามา เด็ดลูกฟิก นี่ Iraqi
แตกเลย
ที่สวนเราเอง อันนี้หน้าฝนนะครับ มันก็จะ แตก ลูกไม่สวย รสชาติก็ยังไม่ค่อยหวานนะครับ หน้าฝนนี่เพื่อนๆ พามาดู มีอีกเพื่อนๆนี่เดี๋ยว นี่ดูชัดๆ มีอีกไหม
นู่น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 
โอ้เพียบเลยเพื่อนๆ Iraqi นะครับ
อ
พอสุกแล้วลูกืมันจะดำเลย
ม
นี่พอโดนฝนมันก็จะ
ทำไมอ่ะ
เน่า เนี่ยครับ มีผลิตภัณฑ์ละ ผลผลิตละ นี่ครับ ได้เยอะไหมครับ เนี่ยครับ ประมาณกี่ลูกครับเนี่ย
8 ลูกค่ะ
8 ลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เนี่ยครับ นี่ก็คือส่วนของเรา จะมี ทุเรียน มีมันเบอร์รี่นะครับ